ยุคนี้เป็นยุคที่รัฐบาลไทยเขาให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวมากนะ เพราะเป็นการเอาเงินจากต่างประเทศให้เข้ามาใช้ในประเทศไทยเรา และแน่นอนว่าแหล่งท่องเที่ยวดีๆในเมืองไทยนั้นก็มีอยู่มากมายเหลือเกิน แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็คือ ความปลอดภัย ว่ากันด้วยการป้องกันความปลอดภัยเนี่ย ก็ต้องบอกให้เข้าใจกันก่อนว่ามันมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอก ว่าแล้วก็ขอบอกเลยแล้วกัน ข้อแรกเลยก็คือ การบังคับใช้กฎหมาย มีการจับกุมลงโทษผู้กระทำผิดจริงจัง คดีเกิดแล้วก็จับได้ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ต้องปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆ เพื่อให้คนร้ายที่พบเห็นเนี่ยกลับใจไม่กล้าที่จะทำความผิด เรื่องต่อมาก็คือการควบคุมอาชญากรรมโดยสภาพแวดล้อม ข้อนี้สำคัญมากนะ อย่างสถานที่ที่เข้าออกทางเดียว สถานที่ที่มีรั้วรอบขอบชิด หรืออย่างห้างหรือสนามบินที่มีการสแกนอาวุธก่อน เราก็จะเห็นว่าการเกิดเหตุมันแทบจะไม่มี เรื่องสุดท้ายก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่มีที่ไหนในโลกนี้หรอก ที่จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยได้ทั่วถึง ครอบคลุมถึงพื้นที่จำนวนประชากรทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่ได้รับความร่วมมือจากประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการไม่กระทำความผิดกฎหมายซะเอง หรือการช่วยเป็นหูเป็นตาให้ จึงช่วยป้องกันอาชญากรรมได้อย่างมากมาย อ้าว แล้วทีนี้ STC Strong Tourism Community ของตำรวจท่องเที่ยวล่ะ เอาหลักการข้อไหนมาใช้ คำตอบก็คือเอามาใช้ทุกข้อ แต่ด้วยความที่ยุคนี้เป็นยุค ห้าจี เราก็เลยเลือกที่จะให้แต่ละท้องที่มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีลงไปปรับใช้ด้วย และเราเน้นไปที่ชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าในกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งซึ่งรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกและภาคกลางนั้น แต่ละที่เขามีจุดเด่นอะไรกันบ้าง พัทยาเขาทำกันที่ Walking Street มีการติดตั้งกล้องในถนนคนเดินพัทยาได้ตามจุดที่กำหนด และมีการอบรมกาด ตรงนี้ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเขายืนยันว่ากาดได้มีการนำเอาความรู้ที่ได้จากการอบรม ซี พี อาร์ ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่หมดสติในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เรามาดูกันที่ถนนข้าวสาร แหล่งท่องเที่ยวใจกลางกรุงกันบ้าง ถนนนี้ตำรวจท่องเที่ยวได้มีการประสานให้ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ในตรอกมะยม ที่แสงสว่างไม่เพียงพอจะได้ไม่เกิดเหตุแย่ๆขึ้น และยังมีการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการร้านค้าทั้งหลายว่าอย่าขายก๊าซหัวเราะนะ มันผิดกฎหมาย กรุงเทพมหานครอีกจุดหนึ่งก็คือซอยคาวบอย ที่นี่ใช้กล้องที่มีระบบ เอ ไอ เข้าไปตรวจจับ มันจะเตือนหมดไม่ว่าจะเป็นการชกต่อยกัน มีคนล้ม มีการฉุดกระชากลากแขน ระบบจะแจ้งเตือนมาที่ตำรวจท่องเที่ยว ทำให้สามารถเข้าที่เกิดเหตุได้ทันท่วงที ทีนี้เราไปดูสายวัดสายโบราณสถานกันบ้าง ที่วัดอรุณราชวราราม วัดสวยๆงามๆที่นิยมกันทั้งชาวไทยและต่างชาติ ก็ได้มีการอบรมอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว ให้พร้อมทั้งการดูแล รับแจ้งเหตุ และประสานงานกับตำรวจท่องเที่ยว แถมยังนำเอาระบบ เอ ไอ เข้าไปติดตั้งในกล้องวงจรปิดอีกเหมือนกัน ไปที่เมืองลพบุรี ที่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ ตำรวจเราก็ต้องการแสดงความเป็นมิตร สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยว ก็แต่งตัวเป็นตำรวจโบราณเข้าไปดูแลนักท่องเที่ยว เป็นเนื้อเดียวกันกับนักท่องเที่ยวและอาคารสถานที่ รอบๆวัดเนี่ยเขาได้มีการสุ่มตรวจหาสารเสพติดผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะอีกด้วยนะ วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดอยุธยา ที่นี่ใครมาก็ไม่วายที่จะเช่าชุดไทยถ่ายรูปตามกระแสอเจ้า ตำรวจท่องเที่ยวเขาก็ไปจัดระเบียบร้านเช่าชุดไทย อย่าเกินราคานะ อย่าไปแกล้งทำเป็นคิดค่าเสียหายไม่เป็นธรรมนะ พูดง่ายๆ ก็คือไม่ให้เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนั่นเอง และสุดท้ายของกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งก็คือตลาดบางน้ำผึ้ง ตลาดวิถีชุมชนที่เริ่มเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติไปชิลในวันหยุด เขาก็ได้เพิ่มจุดตรวจ คิว อาร์ Code และสายตรวจจักรยาน ซึ่งกำลังจะปรับเป็นจักรยานไฟฟ้า เพื่อปั่นร่วมกับอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว และจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Lost and Found เพื่อให้ความสะดวกกับเจ้าหน้าที่ที่ติดตามของหาย และเป็นหลักฐานในการรับของนั้นคืน จากแบบเดิมที่ใช้แค่เพียงโพสต์อิทเท่านั้น และนี่ก็คือการนำเอาเทคโนโลยี นวัตกรรมเข้าไปประสานรวมกับทฤษฎีในการป้องกันอาชญากรรม จนออกมาเป็น STC Strong Tourism Community ชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง ท้ายที่สุดหวังว่าทุกชุมชนจะมีความเข้มแข็งที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของเจ้าหน้าที่และคนในชุมชน เราจะกลายเป็นชุมชนที่น่าท่องเที่ยวทำให้เศรษฐกิจชุมชนดีวันดีคืนครับ